มะม่วงดองเกลือเจ้าดังมาแล้วจ้า ทนกระแสไม่ไหว ต้องสั่งมาลองกันดู ปกติก็ชอบกินมะม่วงเบาน้ำปลาหวานมากๆ พอของมาก็ไม่รอช้าแกะมากินเลยทันที และก็ไม่ผิดหวัง อร่อยตามคาดทั้งพริกเกลือ ทั้งมะม่วง ก็กรุบกรอบ เนื้อแน่นไม่เหนียวไม่เปื่อยยุ่ย ไม่เหม็นหืนไม่มีรสชาติเฟือนๆมะม่วงเบาของทางใต้มันต้องรสชาติแบบนี้เลย ใครอยากลองก็จิ้มเลยในตะกร้าใต้คลิปรับรองไม่ผิดหวัง ตอนนี้เขามีโปรอยู่ด้วยนะ เราก็ได้ราคาโปรมาได้มาถึง 3 ห่อของเราได้มาเป็นแบบไม่ปอกเปลือก 2 ห่อ และก็แบบปอกเปลือก 2 ห่อ แค่ห่อเดียวก็กินไม่หมดแล้วห่อใหญ่ได้เยอะมากๆ แต่ราคานิดเดียวเอง แค่ห่อเดียวก็กินไม่หมดเราก็เลยเอาแบบที่ปอกเปลือกแล้ว มาแปรรูปกันสักหน่อย แปรรูปเป็นอะไรตามมาดูกันเลย เราเป็นคนที่ชอบกินมะม่วงเบาแช่อิ่มมากๆ แล้วที่นี่ก็หากินยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง ทีนี้ก็เลยได้โอกาสเอามะม่วงที่ปอกเปลือกแล้วมาแช่อิ่มซะเลย เริ่มจากการแช่น้ำร้อนไว้ก่อนเลย1คืนเพื่อชะล้างความเค็มออกสักหน่อย เช้ามาก็เทน้ำเปล่าออกแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปแทน ทิ้งไว้อีก1คืน มาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเหมือนที่เราเคยกินหรือเปล่า ถึงไม่เป๊ะๆก็ใกล้เคียงนะ ที่สำคัญคือมันไม่ต้องปอก ไม่ต้องเอาไปดองเกลือเองตั้งแต่แรกถูกใจมากๆ